สวัสดีครับ
ครับครับ ครับผมพี่นึกจิตอาสาครับ
ผมพี่หนึ่งจิตอาสาครับ
ครับพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับกับจิตอาสาพระราชทานนะครับเราทำความดีด้วยหัวใจ
นะครับพี่นึกครับวันนี้เราสองคนนะครับมายืนอยู่ตรงณบริเวณไหนครับพี่นึกครับ
ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าคลองลาดยาวนะครับพี่หนึ่งครับ
คลองลาดยาวครับ
สถานที่ก็จะติดกับ SCB Park นะครับผม
ครับ
ครับผมและตรงนี้ก็คือลานจอดรถของ SCB Park นะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็บริเวณคลองลาดยาวนะครับคลองซึ่งเราจะเข้ามาทำกิจกรรมวันนี้นะครับเราได้รับ แจ้งปัญหาจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับวันนี้เราได้รับปัญหาแล้วทางจิตอาสาก็มาร่วมกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่หนึ่ง
เพื่อกำจัดวัชพืชริมคลองใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ใช่ครับเป็นวัชพืชผักตบนะครับที่อยู่ในคลอง
ครับ
ลาดยาวครับพี่หนึ่ง
ครับรวมถึงขยะนะครับที่ลอยมาตามน้ำนะครับ
ใช่ครับ ขยะครับ ที่ลอยมาตามน้ำครับเวลาฝนตกอะไรนะมันก็จะมีขยะมาวันนี้ก็จะมาอุดตันกับผักตบชวาครับพี่หนึ่งครับ
ครับ ครับมาอุดตันนะครับถ้าเกิดเรารื้อขึ้นปุ๊บน้ำก็จะไหลระบายนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่หนึ่งครับ
บริเวณต้นน้ำของคลองคุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
คลองทุ่งนะครับคลองทุ่งก็จะไหลลงมาสู่คลองทุ่งบริเวณด้านซ้ายด้านซ้ายเป็นถนนอะไรนะครับของคลองทุ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ด้านซ้ายนี่ครับ ก็จะออกนะครับออกไปโซน ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผม
อ๋อนะครับ
แล้วก็จะไหลไปตามข้างๆถนนวิภาวดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเข้าของสถานีสูบน้ำครับพี่หนึ่งครับ
ครับผม
สูบน้ำปุ๊บก็จะทางซ้ายนี่ก็จะไหลลงอ่าง
ครับผม
คลองเปรมประชานะครับ
คลองเปรมประชา
ครับด้านขวานี่ก็จะออกทางคลองบางบัวเพื่อออกสะพานใหม่
ครับ ครับผม
ครับพี่หนึ่ง
แล้วสำหรับวันนี้นี่มีใครมาร่วมมั่งครับพี่นึกที่มาร่วมทำงานจิตอาสาในวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้มาทุกภาคส่วนเลยครับพี่หนึ่งครับ
ครับ
มีทั้งภาคส่วนของภาคประชาชนนะครับพี่หนึ่ง
ครับ
ทั้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับพี่หนึ่งครับมาร่วมแข่งใจแข่งขันกันมากเลยนะครับวันนี้นะครับพี่หนึ่ง
ครับ ครับ ก็ ตอนนี้ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับชมการไลฟ์สดอย่างนี้อยากจะมาร่วมสามารถมาร่วมได้ไหมครับ
มาได้เลยครับพี่หนึ่งวันนี้เราทำตั้งแต่ 0900 นะครับ
ขอครับผม
เราอาจจะจบประมาณ 12:00 นะครับ
ครับก็คือเราได้ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ใช่เราทำมาแต่เช้าแล้วครับพี่หนึ่ง
จากตอนแรกพื้นที่ที่เราเห็น
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ที่มีวัชพืชมีกิ่งไม้มีขยะนะครับที่รกอยู่ใน บริเวณคลองที่จะระบายน้ำสู่คลองทุ่ง
ใช่ครับครับ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่กับ เจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายนะครับ
ใช่ครับรวมสำนักงานเขตด้วยครับท่านผอ.
กับ
นำสำนักงานเขตมาร่วมเลยครับพี่หนึ่งวันนี้
ก็กำลังดำเนินการมา
กำลังดำเนินการครับ
ตั้งแต่นะครับตอนนี้เราเข้าไปดูหน้างานนะครับไปดูหน้างาน
ครับผมครับพี่หนึ่ง ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้างานครับว่าหน้างานอย่างที่บอกว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับตอนนี้เมื่อเราได้รวบรวมปัญหานะครับทางโรงเรียนจิตอาสาก็จะส่ง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ช่วยในพื้นที่นะครับ
ครับพี่หนึ่งครับ ครับพี่หนึ่งครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณนะครับ
อันนี้ก็คือด้านขวาที่มีชุมชนนะครับพี่หนึ่งครับที่ผมบอกว่า
กับด้านขวาชุมชน
แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็คือเมื่อเช้าลงมามันเยอะมากเลยครับพี่หนึ่งแต่ตอนนี้คือพี่ๆจิตอาสาแล้วก็ทุกภาคส่วนก็
นะครับ กับ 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 กับ
ทำน่าจะเสร็จเกือบหมดแล้วครับ
กับ
วันนี้นะครับพี่หนึ่งครับอันนี้เราทำกันตั้งแต่
อ๋อ ครับ
0900แล้วครับพี่หนึ่ง
ครับตั้งแต่0900นะครับ
ถูกต้องครับจะทำ
ถ้ามาตอนแรกบริเวณด้านหลัง
โอ้
ที่เรายืนอยู่นี่ก็จะ
จะเต็มไปด้วยผักตบชวาและขยะเลยครับแล้วก็จะเห็นเลยครับอันนี้ใสสะอาดเลยครับที่เราทำกัน
วัชพืช กับ กับ กับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ใสสะอาดนะครับตอนนี้พี่ๆน้องๆครับกำลังทยอยขยะกันออกมาครับพี่หนึ่งครับ
กับ จากที่กล่าวตอนต้นนะครับว่าน้ำจากคลองทุ่งนะครับระบายแล้วก็พอสุดคลองก็จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลี้ยวซ้ายครับ
ไปสู่ถนน
ถนนวิภาวดีครับแล้วก็เข้าสถานีสูบน้ำครับพี่หนึ่ง
วิภาวดีรังสิต กับ
สถานีสูบน้ำก็อย่างที่บอกก็จะสูบน้ำออกไป
กับผม กับ
ก็จะเป็นคลองย่อยออกทางคลองเป็นประชาและคลองบางบัวครับผมครับพี่หนึ่งครับ
กับ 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 ก็ได้หลายๆส่วนมาช่วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับพี่น้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชาชนในพื้นที่นะครับ
ครับที่เข้ามาช่วย
บางท่านอาจจะไม่ได้ชมไลฟ์สดนะครับแต่เห็นนะครับพี่ๆจิตอาสาเข้ามาในพื้นที่ก็สอบถามว่าพี่จิตอาสามาทำอะไรบางท่านก็เห็นทำงานไม่ได้ถามอะไรก็เข้ามาช่วยกันครับ
ใช่ครับ โอ้ใช่ใช่ครับมาช่วย
บางท่าน ได้รับชมไลฟ์สดก็แชร์กันต่อไปอีกนะครับแล้วก็มาช่วยกันเยอะมากเลยครับวันนี้
ใช่ครับ แชร์กันต่อไปครับ มาช่วยกันเยอะมากเลยครับตอนนี้
ไม่งั้นคลองเราก็จะไม่สะอาดขนาดนี้นะครับ
ไม่สะอาดและทำให้น้ำไหลไม่ได้เลยครับอุดตันครับพี่หนึ่ง
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วส่วนทางด้านฝั่งนู้นนะใครมามั่งครับนะผมเห็นมีเยอะเลยครับฝั่งนี้
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีท่าน
ครับ
ผู้ช่วยนะครับหรือ
ครับ
มาอีกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับ
ครับ
หัวหน้า โยธาครับสำนักงานเขตจตุจักรครับผม
ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมภัทรกรรังสีพโนดรครับหัวหน้าฝ่ายโยธาเขตจตุจักรครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้พี่จิตอาสามาทำกัน เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ดีมากเลยครับที่ทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานร่วมกับสำนักงานเขตจตุจักรนะครับดำเนินการขุดลอก
ครับ ครับ
คูคลองวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
คลองที่ดำเนินการอยู่นี้ก็คือคลองลาดยาวนะครับ
ครับผม
ซึ่งจากจุดนี้ไปสักระยะหนึ่งก็จะเจอถนนรัชดาภิเษกนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งคลองนี้ก็จะทะลุไปวิภาวดี
ใช่ครับ
ออกสู่คลองเปรมประชากรต่อไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับ
ครับ
ครับ
พื้นที่ถนนรัชดาภิเษก
ครับ
ครับ
และก็ถนนพหลโยธินครับ
ครับครับก็
ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างยิ่งครับ
โอ้เป็นประโยชน์ ครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหลักๆที่เราทำกันคืออย่างที่เมื่อเช้ามาตอนเริ่มทำนะครับที่หนึ่ง
ครับ
ตรงนี้ ผักตบชวาเยอะมาก
ใช่ครับใช่
ถ้าตรงนี้เราเอาออกน้ำก็จะไหล
ไปได้สะดวก
สะดวกขึ้นมากขึ้นเลยนะครับใช่ไหมครับ
ไหลได้สะดวกมาก ทางนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นต้นคลองนะครับที่
ครับ
ใช่ครับ
ว่าจะไหลลงสู่
ใช่ครับไหลไปทางด้านนี้
ทางด้านนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
ใช่ขอบพระคุณมากมากเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับที่มาร่วมกันครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมกันนะครับในการทำงานจิตอาสาครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวเข้าพื้นที่ก่อนนะครับเข้าพื้นที่เพื่อร่วมทำงานด้วยกันครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าหลายๆฝ่ายนะครับหลายส่วนได้มาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ครับพี่หนึ่งครับ
ถ้าเราเห็นตามภาพนะครับบางคนก็ใส่รองเท้าแตะมามั่งใส่ขาสั้นมามั่งอันนี้ได้ไหมครับ
ใช่ ครับ โอ้ได้ครับได้ครับบางทีเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรครับประชาชนก็ออกมาเขาไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ออกมาด้วยใจครับพี่หนึ่ง
ครับออกมาด้วยใจขอให้มีส่วนร่วมกันนะครับจะแต่งกายยังไงก็ได้นะครับมาช่วยกันนะครับ
ด้วยใจ ใช่ขอให้มีส่วนร่วมใช่ใช่ครับแต่งกายยังไงก็ได้ครับครับครับผม
มาช่วยกันทุกอย่างนะครับพื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการ
ครับผม ครับ
นะครับจริงๆนะครับที่เรานะครับได้เข้าร่วมนะครับก็พี่ก็มาช่วยกันเหนื่อยไหมครับพี่
ครับก็
ครับ
ครับผม
เหนื่อยพอสมควร
เหนื่อยไหมครับ
ก็แต่
ครับ
ถึ
แต่มีความสุขเนาะ
ไม่ไหวครับ
งยังไงมีความสุขนะครับเราได้มาทำ
น้องๆอยู่แถวนี้ไหมครับอยู่
ใช่ครับอยู่แถวนี้
อ๋ออยู่ชุมชนแถวนี้
ครับ
แล้ว
พอดี
อยู่บ้าน
เห็นยังไงหรือว่าไง
ก็เห็นพี่แล้วก็เทศบาลมาช่วยมันก็มีทหารมาเลยออกมา
อ๋อ
อ๋อเลยออกมาช่วยนะเห็นเขาว่าเขามาทำอะไรกันตรงนี้
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
พอเห็นเราพอรู้ว่ามาช่วยในงานจิตอาสามาพัฒนาคูคลองของเราน้ำจะได้ไหลสะดวกเห็นอย่างนี้ก็เลยมาช่วยกันนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
โอ้เยี่ยมมากนะครับนี่แหละครับ
เยี่ยมมากครับเนี่ยครับ
นี่เขาเรียกว่าจิตอาสาที่แท้จริงนะครับ
ใช่ใช่
แล้วมีความสุขครับ
ทำแล้วมีความสุขอ๋อนะครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่ช่วยกันนะครับ
ใช่ครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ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 ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับครับผม
นี่แหละครับทำและมีความสุขตรงนี้นะครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่รับชมไลฟ์สดก็
ครับพี่หนึ่งครับ
อยากจะมาร่วมก็มาได้นะครับ
มาได้เลยครับมาได้เลยครับพี่หนึ่ง
แต่บางท่านอาจจะ พบปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งมาได้นะครับพี่เน้น
แจ้งครับแจ้งมาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้ครับ
ครับ ครับทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับตอนนี้นะครับก็คือว่าถ้ามีปัญหาอะไรอยากให้
ครับ ครับ ครับผม
ทางจิตอาสานะครับไปช่วยที่ไหนก็สามารถแจ้งเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับพี่หนึ่งครับ
แจ้งมาได้นะครับทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานหลังจากนั้นนะครับทาง โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานก็จะรวบรวมนะครับข้อมูลต่างๆปัญหาต่างๆเสร็จแล้วก็จะส่งให้
ครับ ครับ ปัญหาต่างๆครับ
พี่จิตอาสาเนี่ยครับมาช่วยกันแก้ไข
ครับครับ
ในพื้นที่นะครับ
นี่ครับคือกิจกรรมที่หนึ่งครับ
ครับ
เห็นเลยไหมครับว่าใสสะอาดมากเลยครับ
ใสสะอาด
ครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับโอ้โหเมื่อเช้ามาผักตบชวาเยอะมากเลย
ครับ เยอะมากเลยนะครับเมื่อเช้า
ครับตอนนี้ก็ ลงครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับกับ ภาคประชาชนนะครับก็มากันเยอะมากเลยครับ
นะครับ สังเกตบริเวณด้านหน้านะครับนะครับ
ครับครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงท่านนะครับว่า
กำลังทำกันอยู่นะ ครับผม
เป็นไงบ้างครับท่านอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงนะครับ
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่หน้างานที่เราเดินเข้ามานะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ของนี้ก็ถ้าเกิดมองจากนะครับโดยคร่าวๆตั้งแต่ต้นคลองที่เราทำงานนี่
เป็นไงบ้างครับพี่ครับ
เลยนะครับ
เหนื่อยไหมครับพี่
ไม่เหนื่อยครับ
อ๋อนะครับมาช่วยกันนะครับวันนี้ครับพี่โอ้
ครับผม
มีความสุขเหนื่อยแต่มีความสุขนะพี่เนาะ
ครับมีความสุขครับผม
ครับครับ ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่มาร่วมช่วยกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
แต่คุณพี่ก็ลงช่วยกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับมาร่วมกันหมดนะครับ
ครับ
คุณพี่เดินดีๆนะครับเดินดีๆครับ
ระวังนะครับโอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณพี่ที่ช่วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับคุณพี่ก็มาช่วยกันทำงานทุกท่านเลยนะครับ
ของมีคมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ ครับ ครับ ครับ
เห็นแล้วดีใจนะครับพี่นึกี
ด ใจครับดีใจครับมากมากเลยครับโอ้โหเมื่อเช้าที่เรามาโอ้สภาพผมยังคิดว่า
ครับ ครับ
เนี่ยครับเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่หนึ่งที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเส้นเลือดฝอย
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นเส้นเลือดฝอย
ครับ
ถ้าเส้นเลือดฝอยแล้วอุดตันนะครับพี่หนึ่งครับน้ำมันก็จะไหลไม่สะดวก
ครับ ครับ
เหมือนกันเลยครับเหมือนกับ ฉันใดก็ฉันนั้นก็คือถ้าน้ำไหลไม่ท่วม
ครับ
น้ำก็จะท่วมครับพี่หนึ่ง
ก็จะท่วม
ครับผมครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
นี่ครับเดี๋ยวเราคุยกับ คุณพี่คุณลุง นะครับโอ้มากันตั้งแต่เช้าครับ
นะครับวันนี้มาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ
ครับ ครับ
หลายๆที่นะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็มานะครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเราคุยกับคุณลุงครับเดี๋ยวคุณครับคุณลุงครับ มาคุณลุงอยู่แถวนี้ไหมครับ
อยู่แถวนี้ครับ
อ๋ออยู่ชุมชนแถวนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
นะครับนะครับ เป็นไงไหมครับเหนื่อยไหมครับคุณลุงครับ
ก็ <coughs> ไม่เหนื่อยครับ
ครับครับ
ถูกใจครับ
ถูกใจ
มาครับมาช่วยจิตอาสาครับ
ครับครับ ครับครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับที่พระราชทานโครงการมานะครับคุณพี่
ก็ขอขอบคุณในหลวงที่ท่านทรงมีความห่วงใยประชาชน
ครับ ครับ ครับพี่ครับคุณลุงครับ
ทรง มอบโครงการดีๆอย่าง
ครับ
ครับ
เช่นโครงการจิตอาสา
ครับ
พระราชทาน
ครับ
ซึ่งได้เข้ามา ช่วยเหลือประชาชน
ครับครับคุณลุงครับ
ได้จริงๆในฐานะประชาชน
ครับ
กับผมได้สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
เป็นอย่างมาก ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ครับครับ
ครับขอบคุณลุงมากครับตอนนี้ลอกกัน
ครับ
ในภายชุมชนของลุงแล้วนะครับตอนนี้น้ำก็น่าจะไหลดีขึ้นเลยนะครับคุณลุงครับ
ครับผม ครับครับครับ
ครับครับโอ้ครับครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังมีดด้วยนะครับ
ครับผม
ครับระวังมีดด้วยนะครับ
ก็นี่นะครับก็ถือว่านะครับเป็นโครงการดีๆนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับครับ ครับ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับได้
ครับพี่หนึ่ง
ส่งพระราชทานมาให้นะครับจริงๆโครงการนั้นมีเยอะนะครับหลายๆโครงการมีเยอะอีกมากมายนะครับแต่ โครงการหนึ่งที่ว่าเราได้ทำมันเป็นประจำนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับโครงการจิตอาสานี่ครับที่ ให้นะครับพวกเราได้มาร่วมงานกันนะครับมาทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่หนึ่งครับ
มาตรงนี้นะครับทำแล้วมีความสุขนะครับ
ทำแล้วมีความสุขเป็นไงครับน้องครับหนูเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
นี่ถ้าสังเกต เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อย
เหนื่อยแต่ได้ความสุขนะครับมีความสุข
อันนี้อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ครับ
อยู่แถวนี้
อ๋อนี่วิ่งวินใช่ไหมครับวิ่งวินอยู่ก็เลยเห็นมาก็เลยช่วยเลยไง
ครับผม
เห็นพี่ๆจิตอาสาเขามาผมเลยมาช่วยครับ
อ๋อ อ๋อตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากเลยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับตั้งแต่เช้ากันนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนะครับบริเวณนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเช้ามานะครับผมเห็น
ครับ ครับพี่นี่ ใช่ครับ โอ้โหรก
เป็นหญ้านะครับ
ใช่ครับ
ทางสัญจรของคนที่อาศัยในชุมชนนะครับ
ครับ อยู่
ครับ
เราไม่อาจจะ
ครับ
ฉกโดน ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ถ้าท่านใดไลฟ์สดอยู่ ได้นะครับตอนนี้เราทำถึงกี่โมงครับ
ได้นะครับตอนนี้เราทำถึงเที่ยงนะครับเรา
เรา
เราจะมีจุดหน้าครับที่เราทำกันอยู่
เที่ยง กับ ด้านหน้าที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ
ด้านหน้าที่เรา เชิญชวนออกมาทำกันได้เลยครับตอนนี้ครับเชิญชวนออกมาเลยครับผม
ใครที่ได้รับชมไลฟ์สดขนาดนี้ก็เชิญชวนออกมาได้เลยนะครับหรือว่านะครับท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับเห็นนะครับจากทางไลฟ์สดก็ดีนะครับหรือว่าจะ
ครับ ครับผมครับ
อยู่บริเวณพื้นที่นะครับ
ครับพี่หนึ่งครับ
ที่เรากำลังทำอยู่นี่อยากจะแจ้งปัญหานะครับตรงไหนอยากให้เราเข้าไปช่วยตรงไหนอยากให้ทางโรงเรียนจิตอาสาไปช่วยที่ไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ
แจ้งมาได้เลยครับแจ้งมาทางเพจโรงเรียนจิตอาสานะครับพวกเราก็จะรวมข้อมูลนะครับอย่างที่ขั้นต้นจะรวมข้อมูลเก็บข้อมูลไว้ตรงไหนที่มันเกิดปัญหาเดี๋ยวพวกเราจะลงเข้าไปช่วยเลยครับพี่หนึ่งครับ
กับ ครับ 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 ก็ให้แจ้งในคอมเมนต์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่หนึ่งครับ
ทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานก็จะรวบรวมปัญหาต่างๆทุกอย่างนะครับเมื่อรวบรวมได้ก็
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
จะส่งนะครับ
ครับ
ทีมจิตอาสานะครับเข้าไปทำในพื้นที่นะครับ
ครับครับใช่ครับพี่หนึ่งครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกำลังหลักๆที่ช่วยกันก็คือกำลังจิตอาสาทั้งหมดนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่
ใช่ครับ พาประชาชน
เป็นสำนักงานเขตนะครับหรือว่าเป็นใครก็ได้นะครับทุกท่านที่อยากจะมาทำดีด้วยหัวใจนะครับตรงนี้
นักการเขต ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับที่อยากจะมาร่วมเป็นพลังสามัคคีนะครับ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็ ช่วยได้มากๆเลยครับอย่างที่ท่านบอกนะครับช่วยได้มากๆเลยครับ
ครับ ครับ
การที่เรา ไม่จำเป็นต้องลอกคูคลองหรือจะเก็บขยะก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับจิตอาสาเราทำได้หลายรูปแบบเลยครับพี่หนึ่ง
ครับ ครับ เราทำได้ ทุกอย่างนะครับหรือว่าท่านใดนะครับ
ครับ
ไม่สะดวกที่จะมาร่วมในหน้างานแต่ก็มีช่องทางอื่นนะครับที่สามารถนะครับ
ใช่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 ครับ
ที่สามารถจะช่วยเหลือกันได้ด้วยการอะไรครับด้วยการกดติดตามนะครับ
ใช่ใช่ครับกดติดตามกดไลค์
กดไลค์ กด Subscribe นะครับที่ หน้า เพจของ
หน้าเพจครับ
Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับถูกต้องครับก็
สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่หนึ่งครับ
หากพี่น้องประชาชนพบปัญหา
เพราะปัญหาอย่างที่ข้างต้นที่เราพูดไปแล้วครับผม
กับผม นะครับก็สามารถแจ้งมาได้นะครับแจ้งมาได้ที่นะครับ
ครับ
โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ
ครับผม
ก็ให้แจ้งนะครับว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับจะให้เราช่วยเหลืออย่างไรนะครับ
ตรงไหนครับ ครับพวกเราพร้อมไปสื่อกลางนะพี่หนึ่งนะครับ
กับ เป็นสื่อกลางให้นะครับในการรวบรวมปัญหาทั้งหมดนะครับและจะแจ้งให้ทางจิตอาสาเข้าไปช่วยแก้ไขต่อไปนะครับ
ที่ต้องรวมปัญหาใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่นี่ครับอย่างที่แจ้งไว้ที่อื่นก็ได้ครับเขตอื่นก็ได้ครับแจ้งมาได้ครับทางเพจโรงเรียนครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะรวบรวมปัญหานะครับ
กับ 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 กับ
แล้วเราก็อาจจะเข้าไปช่วยเหลือครับพี่หนึ่งครับครับผม
กับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสานะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจนะครับวันนี้ผมพี่หนึ่งจิตอาสา
ครับ ใช่ครับ ครับผมพี่นึกจิตอาสาครับ
และ กับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันในไลฟ์สดหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ